สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ไมค์ แม็กซ์เวลล์ เจอกันแล้วหลังซาร่าพาบินตรงมาจากภูเก็ต จากกรณีปมร้อนแรงที่เกิดขึ้นระหว่างไมค์พิรัชต์และสาวซาร่าต้องบอกเลยว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นได้รับการจับตามองที่สุดแล้ว ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนั้นจะไปจบลงที่ตรงไหน ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป ซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาทางด้านทนายกิ่ง สิรินรดา ได้ออกมาเปิดเผยว่าพอดีช่วงนี้น้องปิดเทอม ซาร่าอยากให้น้องมาเจอคุณพ่อ เลยพาน้องมาจากภูเก็ตมาหาคุณพ่อที่กรุงเทพ แต่ว่าตอนนี้อย่างกิ่งเองก็คุยกับทนายเจมส์เรื่อยๆ เรื่องที่จะพาน้องมาเจอคุณพ่อ ซึ่งในส่วนของคดีความยังไม่ได้คุยกัน แต่เรื่องที่พาน้องมาเจอคุณพ่อก็ดีใจอยู่แล้วค่ะ เขาอยากเจอน้องอยู่แล้วก็มีการคุยกัน ว่าจะรับส่งยังไงก็คุยกันด้วยดี ไม่ได้มีอะไร ซึ่งสำหรับความคืบหน้ากรณีดังกล่าวล่าสุดในวันนี้ ทางเพจข่าววันบันเทิงได้ออกมาเปิดเผยว่าซาร่าพาลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์บินตรงจากภูเก็ตมากรุงเทพเพื่อให้ไมค์พิรัชต์ได้เจอกับลูกชายตามที่สัญญากันไว้ นั่นเองล่ะค่ะ